สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้านะ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับดอกกุหลาบนะครับดอกกุหลาบสีแดงสีแดง นำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับนำความสุขมาให้นำความรักมาให้กับทุกๆคนนะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2คลิป2รอบนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันละ2คลิป2รอบนะครับเมื่อวานนี้รอบเช้าเข้ารอบบ่ายหลุดนะครับรอบบ่ายหลุดนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับมันก็ไม่แม่นเสมอไปนะมันก็เข้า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 แต่มันก็รอจังหวะหลุดเหมือนกันนะครับให้ระมัดระวังนะให้ธรรมดาธรรมดานะครับอย่าทุ่มอย่าอัดอย่าหวังมากเกินไปอะไรพวกนี้นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ว่ามัน หวังไม่ได้ว่างั้นเถอะพูดง่ายๆหวังไปวันๆได้อยู่ แต่หวังไป ปีๆตลอดชีวิตไม่ได้นะครับหวังไปวันๆ <laughs> ความหวังแต่ไปวันๆลิบหลีลิบหลีเหลือเกิน <laughs> เช้านี้ก็ขอให้ความหวังแสงสว่างจ้ามานะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับรับมันนี่ไหลมาเทมานะครับประมาณนี้นะเราก็มาชมกันเลยนะครับความหวังของเราจะมีไหมถ้าไม่ชอบก็เฉยๆนะครับไม่ต้องไปฝืนชะตากรรมนะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> เราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เอา <laughs> หุ้นนี้คือเช้านะครับเด่นนะครับ2 3 4นะเน้นที่3กับ4นะครับ2 3 4คู่กับ8 9 0 1นะครับประมาณนี้นะครับ3อะไรคราวนี้ก็3883 3993 3003 3113นี่แหละ คู่ของเขาก็4ล่ะ4884 4994 4004 4114นี่แหละ ส่วน2เป็นตัวรองนะครับ2อะไรล่ะก็28 29 20 21นี่แหละ ส่วนชุดวินอะไรล่ะชุดวินก็8901นี่แหละแล้วก็23นี่แหละ วินนะครับวินนะครับ วินนะครับ พูดคำว่าวินมีใครนึกถึงยาลมยาหม่องมั่ง <laughs> คนละวินกันนะครับบอกไปก่อนนะ2 3 4เด่นนะครับ2 3 4เด่นนะ เน้นที่3กับ4นะครับเด่นนะส่วน2เป็นตัวรองนะครับ2 3 4คู่กับอะไรเนี่ยตรงนี้ก็มาดูนะครับเนี่ยจะเอานะครับ เน้นที่3ก็ดูที่สาย3นะครับ3นะครับ4เป็นตัวรองก็ดูที่4นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน2เป็นตัวรองก็เหมือนกันนะครับส่วนชุดวินนะครับเอาตามนี้นะ ครับตามนี้นะครับ ตาลายไหม ครับตามนี้นะครับเราก็มาดูกันคราวนี้ มาดูอะไรกันเหรอ มาดูตัวเลขที่วันน่าจะมานะครับ2 3 4นะครับขอฟันธงที่3นะ ใครชอบเลข4ก็จัดไปนะครับ4ก็ชอบเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับ ฟันธงที่3ก็ จัดไปตามนี้นะครับ3นะครับสาย3นะครับส่วน4นี่เป็นตัวรองก็ใครชอบก็จัดไป2เป็นตัวรองใครชอบก็จัดไปชุดวินใครเคยได้กินกับชุดวินหากินกับชุดวินก็หากินไปนะครับตามนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งขอเน้นที่ฟันธงที่3นะครับตัวรองก็คือ4นะครับประมาณนี้เที่ยวก่อนนู้นมันออกอันนั้นนะ มันออก เที่ยวก่อนนู้นมันออก40นะ ให้ดูให้คอยดู40ด้วยนะครับเอา ให้คอยดู40ด้วยนะครับ40เนี่ยเผื่อมันมานะ40เนี่ย40เนี่ยมันชอบมาเนี่ย ถ้าเกิด2 3 4ทีไรมันมา30กับ40ทุกทีเลย พยายามเพ่งเลงไว้นะครับ30กับ40เนี่ยนะประมาณนี้ใครสับสนก็รูดเลยนะครับรูดนะใครโอ้ปวดหัวจังเลยไม่รู้จะจับคู่ไหนคู่ไหนรูดเลยดีกว่าอะไรเงี้ยรูดเลยมันก็19หางนะมันก็เยอะพอสมควรนะครับแต่มันก็ชัวร์ครับประมาณนี้นะครับตามนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวจะให้ดูท้ายๆอีกนะครับครับประมาณนี้ครับ บางคนก็รูดปุ๊บไปปั๊บเลย ประมาณนี้นะครับ จดไปตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับกี่นาทีแล้วเนี่ย มาจดเอาค่ะนี่มาจดเอาอีกแบบหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะครับ2เวอร์ชันนะจดเอาเลยนะครับตามนี้นะครับ <coughs> หุ้นนิเคอิเด่น2 3 4เน้นที่3กับ4นะครับเหมือนเลขเหมือนกันหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าอันนี้เรียบร้อยกว่าสะอาดตากว่าประมาณนี้นะครับจดเอา capture หน้าจอไว้นะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 เช้านี้ขอให้ money money ไหลเข้ามาเทมานะครับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะขอให้เป็น money นะ อย่าให้เป็นนนนี่นะ <laughs> เจ้าหนี้ <laughs> ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับดีครับพบกันใหม่บายเด้อ